ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้มาเจอต้นไม้ ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ซึ่ง หลายผู้หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัด มหาสารคามนะครับ นี่ก็คือต้นพฤกษ์ นะครับ ซึ่งมีหลายชื่อนะครับ ถ้าอีสานบ้านผม ที่อุบลเรียกต้น อีทอนหรือต้นทอนนะครับ ภาษาเหนือเรียกต้นตุ๊ด ภาคกลางบางถิ่นเรียกจามจุรีสีทอง นะครับ ก็ บางทีเรียกขุนศึกเรียกซึกก็มีนะครับ มีหลายชื่อนะครับ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่โตมากครับพี่น้อง นี่ครับ ดูรากของเขานะครับโอ้โหยื่นออกมา เหมือนเท้าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เขาเรียกภูพรนะครับพี่น้องชี้ให้ดูนี่ฮะเรียกภูพร นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับผม เท่าที่ผมเคยเห็นมานี่ต้นนี้ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่โตมากๆเขาจะออกสีออกชมพูชมพูนะฮะ นี่ครับนี่คือลักษณะเปลือกของเขา เป็นไม้เนื้อแข็ง พอสมควรนะครับพี่น้องลายไม้นี่สวยงามมาก สีออกเข้มๆนะฮะออก ดำๆแดงๆเข้มๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องได้ดูนะฮะ ดูสิครับพี่น้อง ไซส์ขนาดนี้ใหญ่โตขนาดนี้ค่อนข้างหาได้ยากนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกมากเพราะว่า ทนแล้งโตเร็วแล้วก็เป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับช่วยบำรุงดินนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับพี่น้องที่จะปลูกเป็นพืชเบิกนำนะครับที่ไม่ต้องการดูแล มากมายนะครับ เพราะว่าต้นนี้ ทนแล้งแล้วก็เติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูฝักนี่ครับผม หลายผู้หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนี่ครับคือฝักของต้นพฤกษ์นะฮะ เดี๋ยวจะเขย่าให้พี่น้องดู นี่ครับเสียงของเขาอยู่ข้างในนะครับเสียงของเขา เม็ดของเขาอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า พี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นเม็ดนะครับว่ามีหน้าตาอย่างไรนะครับนี่ครับ ซึ่งยามนี้เขาแก่เก็บไปเพาะได้นะครับ พี่น้องนี่ครับ น่าปลูกนะครับ ยอดก็กินได้ด้วยนะครับ เอาไป ลวกนะฮะลวกจิ้มน้ำพริกนี่ครับ นี่คือเม็ดของเขา นะครับ เม็ดข้างในนี่ครับ แต่ถ้า มันเป็นรูอย่างนี้ก็คือโดนแมลงเจาะนะครับ พี่น้องโดนมอดเจาะก็ไม่ต้องนำไปเพาะนะครับนำที่เม็ดที่สมบูรณ์ นะครับ การเพาะนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมากก็คือพืชตระกูลถั่วนี้ค่อนข้างเพาะง่ายอยู่แล้ว แช่น้ำสักชั่วโมง โทษทีแช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วก็นำไป หมกกับดินเอาไว้นะฮะ แล้วจากนั้นเขาก็จะเริ่มงอกแล้วก็ย้ายลงถุง นะครับ แค่นั้นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ อ๋อวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้เม็ดด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาไปเพาะนะครับ เพราะว่าต้นแม่พันธุ์เขานี่มีขนาดใหญ่โตมากดูสิครับ เป็นไม้ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ พี่น้องห้ามมองข้ามเด็ดขาดเพราะว่าโตเร็ว ยอดกินได้นะครับ ช่วยบำรุงดิน แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้อื่นๆได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเขามีขนาดใหญ่โต นี่ครับพามาดูใบนะครับ นี่ฮะใบของเขานี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลถั่วนี่ครับ แต่ต้นนี้ผมชอบรากเขามากครับพี่น้อง นี่ครับ ดูสิครับ มันสง่างามมากครับพี่น้องต้นไม้นี่ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะฮะ นี่ครับ ยิ่งแก่ยิ่งสวยดูสิครับโอ้โหอลังการ ดูแล้ว คลาสสิกนะครับ พี่น้องดูแล้วคลาสสิกมากๆนี่ครับ ต้นนี้น่าจะสัก3 คนโอบได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะฮะต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ที่บ้านพี่น้องมีไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ ซึ่งก็น่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ตาม สถานที่ต่างๆนะครับ แต่ว่าเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูกับตัวขนาดของผมนะครับ ว่ามันใหญ่โตขนาดไหนนะครับ พี่น้องดูนะครับผม ดูครับ มีหนึ่งคนโอบนะครับผม น่าจะสัก3 คนโอบนะครับ นี่ ผมนั่งในรากเขาครับพี่น้องดูสิครับ ช่วงนี้ลมก็พัด เย็นสบายนะครับ โอ้โหธรรมชาตินี้ สวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆนี่ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับเปรียบเทียบกับตัวของผม ผมนี่ตัวเล็กไปเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ต้นไม้ต้นพฤกษ์ต้นนี้นะครับ พี่น้องปลูกหรือยังฮะถ้าพี่น้องยังไม่ปลูก รีบปลูกเลยนะครับเพราะว่าทนแล้ง ปลูกได้แทบทุกสภาพดินนะครับ ในที่โคกก็ได้ในที่ลุ่มก็พอได้นะครับเพราะว่าตามหัวไร่ปลายนาเขาก็เกิดอยู่แล้วนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งลายไม้สวยงาม ยอดกินได้ เพาะก็ง่าย เชียร์ครับพี่น้องเชียร์อีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไม้มงคล ได้รับพระราชทาน ให้เป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดมหาสารคาม นะครับฉะนั้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาแนะนำ นะครับต้นไม้ที่มีความใหญ่โต อีกชนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องเชิญชวนขอให้พี่น้องได้ หน้านี้เขาแก่แล้วนะครับเก็บฝักเอาไปปลูกนะครับเพาะเอาไปปลูกหรือถ้าใคร ไปเจอตามร้านขายกล้าไม้นะครับก็ ถ้าเขาบอกว่าเป็นต้นพฤกษ์ก็ ให้พี่น้อง ซื้อมาปลูกหน่อยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ